เบลล่าโพสต์เอง ภาพไฮโซชวินนั่งเคียงข้าง หล่อสวยออร่ามากๆ ถูกจับตามองงานบุญกฐิน ครั้งล่าสุดปีนี้ไฮโซวินชวินหวานใจของเบลล่าราณีเขาไปด้วยกันหรือเปล่านะ จนกระทั่งมีการยืนยันแล้วว่าเขาไปด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเพื่อนพี่น้องอย่างอบอุ่น และอิ่มบุญสุดๆ ล่าสุดวันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 สาวเบลล่าโพสต์ลงในอินสตาแกรมอัปเดตยอดกฐินล่าสุดที่เมืองนางโงย่าประเทศญี่ปุ่น ยอดอัปเดตล่าสุด 5,106,824 บาท ท่ามกลางหลายคนอนุโมทนาบุญสาธุชมความสวยความงามของสาวเบลล่า และก็สะดุดตาภาพรวมที่เบลล่าและหนุ่มชวินนั่งเคียงข้างหวานชื่น สวยและหล่อเหมาะสมกันเป็นคู่บุญจริงๆ ค่ะงานนี้นอกจากจะอิ่มบุญกันทั่วหน้าแล้ว เราก็ยังได้เห็นภาพสวยงามของสาวเบลล่านะคะ ที่มากับหนุ่มหวานใจคู่ใจนะคะ โดยภาพนี้ทำให้หลายๆคนต่างชื่นชมกันมากมาย เรียกว่าทั้งสวยทั้งหล่อและเหมาะสมกันจริงๆเลยค่ะ เราไปชมภาพของพวกเขากันเลยนะคะ